สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับวันนี้ก็มาอัปเดตงานนะครับ งาน ที่ลูกค้าสั่งฝักเพิ่มนะครับ จากซื้อตัวมีดไปแล้วนะครับ ก็สั่งฝักเพิ่มนะครับ วันนี้ช่างก็ ทำให้นะครับ ส่วนที่ท่านยัง ไม่ได้นะครับ ก็ รอนะครับ เพราะว่างานฝักมัน วันหนึ่งมันทำได้น้อยนะครับ ดูงานนะครับ เป็นไม้พยุงนะครับฝักนะครับ ส่วนตัวด้ามเล่มนี้ก็เป็นปมไม้นะครับ คน นี่เหมือนกันนะครับตัวนี้ นะครับ นี่ของลูกค้านะครับ ก็รอดู เอฟเฟกต์ของด้ามอีกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ากลัวมัน จะ เกิด อาการนะครับ ฝักแน่นนะครับ หรือฝักหลวมนะครับพอดูอาการแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ส่งไปเลยนะครับ เดี๋ยว มันจะ มีปัญหานะครับ แล้วก็จะมีการส่งกลับมาให้ผมแก้ มันจะ เสียเวลานะครับ ในการทำงานนะครับโอเคนะครับ ก็ขอ ดูอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า เวลาฝักเสร็จนี่มันต้อง ให้มันแน่นจริงๆนะครับ ถึงจะกล้าส่งให้ลูกค้านะครับ เพราะว่า กลัวลูกค้าเอาไปแล้วมันหลวมนะครับ หรือมันแน่นนะครับ บางคนดึงออกไม่ได้ก็มีนะครับ บางคนหลวมก็มีนะครับ ถ้าอยู่กับช่างแล้วมีวิธีแก้นะครับ มีวิธีแก้ไขนะครับ อันนี้เล่มนึงนะครับของลูกค้านะครับ เล่มนี้จะ ฝักยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมเสียดายไม้ผมไม่อยากตัด นะครับ ก็เลยทำฝักให้มันเกินมาหน่อยหนึ่งนะครับ เสียดายไม้นะครับ มันเพียวดีนะครับเล่มนี้ เดี๋ยวดูข้างในนะครับเดี๋ยวผมรีวิว ก่อนอันนี้เล่มเล็กของลูกค้านะครับที่ ขายไปแล้วก็สั่งฝักเพิ่มเหมือนกันนะครับ เป็นไม้พยุงหมดเลยนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ ผมเพิ่งทำเสร็จวันนี้นะครับเล่มเล็กนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน นะครับ เริ่มจาก เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมตอบแป๊บนึงนะครับ โอเคครับมาดูข้างในมีดกัน นะครับเริ่มจากเล่มนี้นะครับ เล่มสอง เล่มสามทรงปลาย นะครับ ดูทรงปลายนะครับ เหมือนกันนะครับเล่มนี้เหมือนกันครับ ทรงปลายนะครับเหมือนกันนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ อันนี้เล็กสุดนะครับ ครับอันนี้อัปเดตงานให้ลูกค้าดูนะครับ งานชุดนี้ใช้เวลาพอสมควรนะครับในการทำงาน นะครับเพราะว่าถ้าลูกค้า อยากได้งานสวยๆก็ต้องใจเย็นๆนะครับช้าๆได้พาเล่มงามนะครับดำโบราณว่านะครับ เล่มที่สอง ตรงนี้เล่มนี้จะ เอวจะเล็กนะครับนี่นะครับ แต่ก็น่าใช้นะครับ ของลูกค้าเหมือนกันนะครับในการสั่งทำนะครับอันนี้เป็นงานประมูลนะครับงานประมูลทั้งหมดแล้วก็ สั่งเพิ่ม ฝักเพิ่มนะครับในราคา ตามที่เราตกลงกันนะครับกับลูกค้านะครับ แต่ไม้นะครับทีนี้ ช่วงนี้ก็ผมก็เริ่มลดปริมาณในการ สั่งมั่งแล้วนะครับเพราะว่าผมต้องการเคลียร์งาน ที่ยังค้างเก่านะครับให้มันหมด ก่อนก็ยังเหลืออีก หลายท่านเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ก็มีส่วนน้อยแล้วนะครับก็ค่อยๆทยอยทำเคลียร์ไปนะครับก็ จะได้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากผลงานของผมด้วยนะครับ ตาม กลุ่มนะครับตามเพจกลุ่มแล้วก็ตาม Facebook ของผมแล้วก็บางทีผมก็จะมีเพจที่เขียนว่าช่างมีดนะครับอันนั้นคือเพจของผมนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วผมตอนนี้ผมก็จะมีการอัพ YouTube นะครับ ตอนนี้ก็ อยากทำ YouTube นะครับก็มี อัพผลงานนะครับ ก็เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเวลาเราใส่ฝักแล้วมัน จะหลุดไหมนะครับมาดูนะครับ ก็มาดูกันนะครับเวลาเขย่าฝักนะครับ เขย่าฝักอย่างนี้นะครับ จะไม่หลุดนะครับ นะครับ อันนี้ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดนะครับ แต่เวลาเอาออกนะครับ ก็ใช้นิ้วโป้งดันหน่อยนึง ก็จะหลุดแล้วนะครับ ถ้าฝักมันอยู่ตัวดีนะครับ ก็จะมีล็อกมันอยู่นะครับ โอเคนะครับมาดูเล่มสองในการเขย่า ก็ไม่หลุดเหมือนกันนะครับ นี่ครับเวลาดันออกง่ายนะครับ ไม่หลุดนะครับ เล่ม3ก็ไม่หลุดนะครับ เวลาออกนะครับ ใช้นิ้วโป้นะครับ มันก็จะมีล็อกของมันนะครับ ครับ แล้วนะครับไม่หลุด เล่ม4นะครับ คนจะลายตาหน่อยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเล่มเล็กนะครับก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับเล่มเล็กเล่มเล็กนี้เล่มนี้จะแน่นหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรอแก้ไขหน่อยหนึ่งนะครับ แต่มันก็แน่นก็ดีนะครับแต่ ดึงสองมือก็ออกนะครับ เล่มนี้นะครับแต่ทำแบบเมื่อกี้ไม่ออกนะ อันนี้เล่มเล็กนะครับ เดี๋ยวล็อกกันโอเค เล่มเล็กทำยากนะครับถ้าเป็นฝักนี้ นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับทาง กลุ่มนะครับแล้วก็ ทาง Facebook ของผมเองที่เขียนว่าช่างปอประยูรนะครับแล้วก็ทางเพจนะครับ เขียนว่าช่างมีดนะครับแล้วก็ YouTube นะครับที่เขียนว่าช่างมีดเหมือนกันนะครับอันนั้นก็คือเป็นงานของผมเองนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ